นะครับ
อ่าผมชื่อสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์นามสกุลอะไรนะ
ครับผมเออทองอุทัยครับ
สงสัยปัญตกลงปัญหาหมู่บ้านนี้เป็นยังไงนะ
อ่าปัญหาหมู่บ้านก็คือฐานรากทรุด
โอ้ครับ
แตกลง แล้วก็มีรอยร้าวซ่อมซ่อมไหลซ่อมแล้วก็ยังไม่หาย
ไม่หายนะ
ครับผม
แต่ยังพออยู่ได้ใช่ไหมตอนนี้ยังอยู่ได้
ก็พออยู่ได้บางหลังบางหลังก็อยู่ไม่ไหวก็คือย้ายออก
เดี๋ยวอยู่ไม่ไหวเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือมันโอ้โหมันมันร้าวแล้วมันทรุดข้างในเนี่ยเทเลยอ่ะ
อ๋อเรื่อง
หลังคารั่ว
หมด
อืมครับผมมีมีไม่อยู่สักกี่หลังครับที่นี่
อันนี้ก็รวมเบ็ดเสร็จที่เสียหายก็สามสิบหลัง
สามสิบหลังแล้วอยู่ตอนแต่ยังเห็นมีคนอยู่แต่มันที่ย้ายออกมีสักกี่หลัง
ย้ายออกมีสี่หลังครับ
โอ้ครับผมขอบคุณครับ หมู่บ้านนี้ครับโอ้ติดป้ายขายกันใหญ่เลยครับ เขาบอกว่า บ้านทรุดครับ มาดูหมู่บ้านที่ได้ข่าวว่าทรุด จะขายยกหมู่บ้าน อันนี้จริงๆขายยกซอยเฉยๆไม่ถึงขนาดยกหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี่หลายร้อยหลัง อันนี้มีทั้งหมดประมาณสามสิบหลังครับ แล้วก็อาจจะไม่อยู่ละสี่หลังเป็นต้นครับ
เขาอยู่หลังกลางๆใช่ไหม
หลังริมนะหลังริมสองหลังครับบ้านเนี้ยจะเป็นเยอะ
อ๋อ โอเค
เป็นเยอะมาก
เขาอยู่ป่ะหมดเลยนะนี่เขาบอกอาคารวิบัติครับไม่สามารถใช้อาคารได้ นี่ครับมีป้ายประกาศไว้ เรียกว่าอาคารวิบัตินะ นี่ครับเขาติดเรื่องเกี่ยวกับว่า เป็นอาคารวิบัตินะไม่ควรจะอยู่อาศัยเนี่ยครับ มีติดแบบนี้อยู่ห้าหลัง แต่มีคนอยู่อยู่สี่หลังนะครับติดแล้วก็ยังมีคนอยู่มีหลังหนึ่งเป็นของเจ้าของโครงการ ก็เลยไม่มีใครอยู่ครับ
เริ่มมีอาการ
อ๋อสามเดือนต้องมีอาการด้วยนะโอ้
เนี่ยโซนนี้จะมีปัญหาเยอะ โซนหลังบ้านเนี่ย
จะแผ่นดินไหวมั้งแซวเล่น <laughs> นี่อยู่ดีๆมันก็แคลกไปเลยนะ
เกิดก่อนที่
นี่ก็ร้าวครับโอ้แม่เจ้า
มันไม่ได้ เออคือข้างหลังเนี่ย
โครงการทำยังไงบ้างครับ
ที่ขอโครงการไปก็คือว่าอยากให้เขา ทุบสร้างใหม่ก็คือรื้อถอนแล้วก็สร้างให้ใหม่ทำฐานรากที่มันแข็งแรงแล้วก็ก่อให้มันใหม่
อืม โอ้
หรือไม่ก็รับซื้อคืนไป
โอ้ครับ เราซื้อมาสองล้าน
ก็ราคาตั้งแต่สองล้านห้าถึงสามล้านเก้า
อ๋อครับผม ทำยังไงดีครับหมู่บ้านนี้มีปัญหา โดยเฉพาะซอยนี้ครับ